สำหรับเรื่องแรกที่เราจะเรียนนะคะก็คือหัวข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง ความปลอดภัยในการทำงานกับสารเคมีค่ะ โดยครูจะให้นักเรียนนะคะ ตรวจสอบความรู้ก่อนเรียนก่อนว่า อืม ทราบมีความรู้ก่อนเรียนแค่ไหนนะคะ หวังว่านักเรียนจะทำการตรวจสอบความรู้ก่อนเรียนก่อนที่จะมาเรียนแล้ว ดังนั้นครูจะเฉลยเลยนะคะ ข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง ถ้านักเรียนทำขวดบรรจุสารเคมีตกแตก และสารเคมีหกเปื้อนโต๊ะ นักเรียนต้องการเพื่อนๆออกจากบริเวณนั้น และแจ้งอาจารย์ผู้ดูแลการทดลอง ถูกไหม คำตอบนะคะก็คือถูกต้องค่ะ วิธีที่สอง อ่ะ ข้อ หนึ่งจุดสอง วิธีจุดตะเกียงแอลกอฮอล์ทำโดยการเอียงตะเกียงต่อไฟจากตะเกียงแอลกอฮอล์อื่น ข้อนี้เป็นไงคะ ไฟไหม้แน่นอน เพราะน้ำมันหกแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นนี้ผิดนะคะ โอ้โห พูดผิดแอลกอฮอล์หกแน่นอนนะคะ หนึ่งจุดสาม สารละลายที่มีสมบัติเป็นกรดจะเปลี่ยนสีกระดาษลิตมัสจากสีแดงเป็นสีน้ำเงิน เป็นกรดนะ เพราะฉะนั้นผิดแน่นอนนะคะ ให้นักเรียนทำการตรวจด้วยนะคะว่าได้คะแนนเท่าไหร่นะคะ สมมตินักเรียนตอบถูกก็หนึ่ง ให้นักเรียนเขียนลงไปในชีตได้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพอเราได้เจอกันครูจะทำการตรวจชีตนะคะ ดังนั้นเรียนไปทำไปพร้อมๆกันเลย จะได้ไม่เสียเวลาต้องมาทำทีหลังนะคะ อ่า สมมติเนี่ยถูกก็ติ๊กหนึ่ง ติ๊กหนึ่งเลยนะคะ ข้อ หนึ่งจุดสี่ ค่ะ ควรสวมถุงมือและใช้ผ้าปิดปากปิดจมูกเมื่อต้องใช้สารเคมีที่มีสัญลักษณ์ความเป็นอันตรายรูปหัวกระโหลกไขว้ อ่า อันนี้ก็ถูกต้องนะคะ อันตรายเนาะ หนึ่งจุดห้า หลอดหยดเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการถ่ายเทสารปริมาณน้อยๆ คำตอบถูกต้องนะคะ เช่นแบบต้องการแค่หนึ่งหยดสองหยดต้องการถ่ายเทแค่นี้ก็ใช้หลอดหยดได้ค่ะ หนึ่งจุดหก การตวงปริมาตรน้ำสามารถใช้ถ้วยตวงของเหลวสำหรับทำขนมแทนการตวงด้วยบีเกอร์ได้ ข้อนี้ถามว่าถูกไหม เคยเห็นถ้วยตวงสำหรับการทำขนมไหมคะ ถ้วยตวงสำหรับทำขนมนักเรียนมันก็จะมีสเกลบอกเหมือนกัน แล้วเราแค่ตวงปริมาตรน้ำธรรมดาแล้วก็มีสเกล เพราะฉะนั้นข้อนี้ทำได้นะคะ อ่า ถ้าถูกก็ใส่หนึ่งค่ะ ถ้าผิดก็ใส่ศูนย์ นับคะแนนไปด้วยนะคะ เป็นไงคะ ข้อหนึ่ง เต็ม หนึ่งจุดหก ได้กี่คะแนนคะ อ่า ถ้าถูกหมดเลยก็ใส่คะแนนเลยนะคะ นักเรียนต้องทำการตรวจด้วยนะคะ ว่าทำได้กี่คะแนนแล้วนะ ค่ะ มาดูข้อสองกัน จับคู่รูปอุปกรณ์กับชื่อให้ถูกต้อง สองจุดหนึ่ง บีเกอร์ บีเกอร์ก็คือคอควายนั่นเอง เฉลยแล้วนะ ตรวจด้วยนะว่าถูกไหมนะคะ สองจุดสอง กระบอกตวง กระบอกตวงคือรูปซอโซ่นะคะ รูปนี้นะคะ ซอโซ่นี่ ซอโซ่คือรูปนี้นะคะ อ่ะ สองจุดสาม เทอร์โมมิเตอร์นะคะ ก็คืออุปกรณ์วัดอุณหภูมิก็คือรูปยอหญิงค่ะ ถ้าถูกก็ใส่เลขหนึ่งด้วยเนาะ ตรวจให้คะแนนตัวเองด้วยนะคะ กรวยกรอง กรวยกรองคือรูปงองูค่ะ หลอดทดลองกอไก่ บิวเลต บิวเลตอยู่ไหนนะ อ่า บิวเลตชอช้างนะคะ อ่า ตรวจให้คะแนนตัวเองด้วยนะ ปิเปตนะคะ ก็คือชอชิง กระจกนาฬิกาขอไข่ แล้วก็ถ้วยระเหยสารนะคะ ก็คือจอจาน ถ้าถูกหมดก็ให้คะแนนตัวเองค่ะ แล้วก็นับ ซึ่งมีอยู่เก้าข้อ อ่า สมมติถูกหมด ก็เขียนให้คะแนนตัวเองด้วยนะคะ อ่า ต่อมาค่ะ ข้อที่สาม จากรูปต่อไปนี้อุปกรณ์ใดใช้ในการวัดปริมาณสาร วัดปริมาณสารนะคะ คำตอบนะคะ การวัดปริมาณสารนะนักเรียน ปริมาณเนี่ยสามารถวัดได้สองแบบก็คือวัดมวลก็ได้ หรือวัดเป็นปริมาตรก็ได้ ในทางเคมีจะวัดอยู่สองอย่างนะคะ ก็คือมวลแล้วก็ปริมาตร อ่ะ มวลเนี่ยเวลาวัดหน่วยของมวลก็คือกรัมนะคะ กรัม ปริมาตรก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลูกบาศก์เซนติเมตร มิลลิลิตร อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คราวนี้อะไรอุปกรณ์ไหนใช้ได้บ้างนะคะ คำตอบก็คือกอไก่ ขอไข่ <laughs> คอควาย ใช้ได้หมดเลย เห็นไหม แล้วก็ชอช้าง ซอโซ่ แล้วก็ยอหญิงค่ะ ถ้านักเรียนยังไม่รู้จักนะคะ ว่าชอช้างกับยอหญิงนะคะ หรือว่าปิเปตกับบิวเรตคืออะไร เดี๋ยวจะนักเรียนจะต้องได้ไปศึกษาในคลิปวิดีโอนะคะ อ่า ถ้าทำถูกข้อนี้นะคะ ก็จะได้หกเต็มหก อันไหนผิดนะคะ ใครไปเผลอตอบงองูจอจานชอชิงติดลบทีละหนึ่งเลยนะคะ ดูซิว่าได้เต็มไหม อ่า โอเคค่ะ นี่คือแบบทดสอบก่อนเรียนบทที่หนึ่งของเราค่ะ อ๋อ โทษที ตรวจสอบความรู้ความเข้าใจเนาะ บทที่หนึ่งของเรามีเรียนเรื่องอะไรบ้างนะคะ จะมีทั้งหมดห้าเรื่องด้วยกันนะคะ บทนี้ยังเป็นบทที่ง่ายๆค่ะนักเรียน เรามาเรียนแบบง่ายๆก่อนในเคมีนะคะ เป็นการปรับตัวเอง ให้มีความรู้ความเข้าใจนะคะ ในการเรียนต่อไป ซึ่งหัวข้อที่เราเรียนวันนี้ก็คือ หนึ่งจุดหนึ่ง ค่ะ ความปลอดภัยในการทำงานกับสารเคมี โดยหัวข้อนี้นะคะ จะมีจุดประสงค์การเรียนรู้อยู่ด้วยกันสองข้อค่ะ คือนักเรียนจะสามารถระบุความเป็นอันตรายของสารเคมี จากสัญลักษณ์และข้อมูลบนฉลากสารเคมีได้ไหม ค่ะ แล้วก็ข้อที่สอง อธิบายข้อปฏิบัติเบื้องต้น ที่แสดงว่านักเรียนมีความตระหนักในการทำปฏิบัติการเคมีก็คือทำแลบนั่นเอง ที่มีความปลอดภัยทั้งตัวเอง ผู้อื่น แล้วก็สิ่งแวดล้อม และถ้าเกิดอุบัติเหตุจะมีการแก้ไขยังไง อ่า อันนี้คือหัวข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง นะคะ ก็คือหัวข้อเรื่องความปลอดภัยในการทำงานกับสารเคมีค่ะ โดยการที่เรียนหัวข้อนี้นักเรียนจะต้องตอบคำถามสำคัญนี้ให้ได้นะคะ นั่นก็คือเวลาทำปฏิบัติการเคมีค่ะ ให้เกิดความปลอดภัย นักเรียนต้องคำนึงถึงเรื่องใดบ้างนั่นเอง มาดูซิว่าปกติแล้วเวลาเราจะทำแลบเราจะต้องคำนึงถึงเรื่องใดบ้าง นักเรียนพอจะนึกภาพออกไหมว่าเวลาเราจะทำปฏิบัติการเคมีหรือทำแลบอย่างแรกเลยอะค่ะ ก็คือเราก็จะต้องเป็นไงนักเรียน ดูว่าอุปกรณ์หรือว่าสารเคมีที่เราจะต้องใช้อะมันเป็นอะไร มีลักษณะเป็นยังไง แล้วนักเรียนเคยหยิบขวดสารเคมีขึ้นมาอ่านฉลากมันบ้างไหมคะ เคยได้หยิบขวดสารเคมีมั้งหรือเปล่า เอาพูดตรงๆนะคะ เรากำลังเรียนสายวิทย์เนาะ เคยหยิบไหม ตอนม.ต้นตอนประถมเนี่ยเคยหยิบขวดสารเคมีมาให้มาดูไหมว่ามันเป็นยังไงบ้าง อ่ะ อันนี้คือตัวอย่างฉลากบนสารเคมีนะคะ เนี่ย เช่น เนี่ย น้ำมันดีเซล ไอโซโพรพานอล แอมโมเนีย ไดเอทิลีนไกลคอล อย่างเงี้ยค่ะ พวกนี้คือฉลากที่อยู่บนขวดสารเคมีนะคะ หรือกระป๋องสารเคมีอย่างเงี้ยค่ะ ฉลากต่างๆเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันขึ้นอยู่กับระบบที่ต่างกัน แล้วฉลากในสารเคมีประกอบด้วยกี่องค์ประกอบนะคะ องค์ประกอบแรกค่ะ คือ หนึ่ง ชื่อผลิตภัณฑ์ มาดูซิชื่อผลิตภัณฑ์อันแรก นี่อยู่ตรงไหนนี่ตำแหน่งนี้นะคะ ก็คือที่ครูขึ้นมา เช่นข้างบนก็เป็น concentrate hydrochloric acid นะคะ กรดไฮโดรคลอริกเข้มข้น อันนี้ใช้บ่อยนะคะ อันที่สองคือแอมโมเนียนี้ก็จะใช้บ่อยนะคะ ในระดับมัธยมนั่นเอง ต่อมาค่ะ รูปสัญลักษณ์แสดงอันตรายของสารเคมีนะคะ ก็จะอยู่ตำแหน่งที่สองที่ครูวงให้ดู ต่อมาคำเตือนอยู่ตรงไหนนะ อ่า คำเตือนอยู่ตรงนี้นะคะ คำเตือนข้อมูลข้อควรระวังต่างๆ อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็สุดท้ายก็จะมีพวกแบบข้อมูลบริษัทผู้ผลิตสารเคมีว่าผลิตจากไหนเบอร์โทรศัพท์อะไรอะไรเงี้ยค่ะ อ่ะ นี่คือองค์ประกอบนะคะที่อยู่ในฉลากสารเคมี คราวนี้ในระดับม สี่ นะคะ เราจะเน้นอยู่ที่หัวข้อที่สองค่ะ ก็คือรูปสัญลักษณ์แสดงอันตรายของสารเคมี อ่าในความเป็นจริงเนี่ยมันจะมีรูปสัญลักษณ์หลายระบบหลายแบบนะคะ แต่ว่าที่เขาเรียกว่าเป็นสากลนะคะ แล้วก็ที่เราจะต้องเรียนเนี่ยจะมีทั้งหมด สอง ระบบด้วยกันนะคะ มาดูระบบแรกค่ะ ระบบแรกนะคะ เรียกว่าระบบ จี เอช เอส นะคะ จี เอช เอส จี เอช เอส จะเป็นกรอบสี่เหลี่ยมนะคะ แล้วก็มีรูปนะคะ ซึ่งรูปเกาะในนี้มันก็จะมีหมายความความหมาย <laughs> ไม่ใช่หมายความ ความหมายต่างๆนะคะอ่าเช่นรูปแรกเป็นสารไวไฟอะค่ะ ก็แสดงว่าสารเคมีนั้นติดไฟง่ายนั่นเอง ถ้าเป็นสารออกซิไดซ์อะค่ะนักเรียน แสดงว่าสารเคมีนั้นอะไม่ได้ติดไฟนะคะ ตัวมันเนี่ยไม่ได้ติดไฟ แต่ตัวมันเนี่ยไปช่วยทำให้เกิดการลุกไหม้ได้ เกิดการออกซิไดซ์ได้นั่นเอง ต่อมาวัตถุระเบิด ก๊าซบรรจุภายใต้ความดัน อันนี้ก็คือต้องระมัดระวังเห็นเห็นสัญลักษณ์นี้ก็คือต้องแบบอย่าให้กระทบกระเทือนอาจจะแบบระเบิดได้ สารกัดกร่อนเนี่ยมีมีรูปสัญลักษณ์กัดกร่อนเนี่ยค่ะ พิษเฉียบพลัน อันตรายถึงชีวิตเลยนะคะ ถ้าเป็นรูปหัวกะโหลกควายอันนี้นักเรียนน่าจะเคยเห็น ต่อมาอันตรายต่อสุขภาพนะคะ อันนี้ก็ต้องระมัดระวัง เครื่องหมายตกใจระวังคืออะไรก็คือ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอ่อ ต้องเวลาจะสัมผัสสารเคมีนี้หรืออะไรเงี้ยค่ะ ต้องระมัดระวังในการจับ เพราะว่าจะมีความระคายเคืองนะคะได้นั่นเอง ต่อมาอันตรายต่อสิ่งแวดล้อมนะคะ ก็มีรูปปลาตาย มีต้นไม้ตายนะคะ ครูจะให้นักเรียนนะคะ ตรวจสอบความเข้าใจ กับสัญลักษณ์นี้โดยการทำหัวข้อนี้ค่ะ ตัวอย่างฉลากของกรดไฮโดรคลอริกและแอมโมเนียนะคะ มีอยู่สองอัน อันนี้อยู่ในชีตอยู่แล้วเนาะ เพราะฉะนั้นให้นักเรียนนะคะทำเลยค่ะ จากฉลากนะคะของกรดไฮโดรคลอริกแล้วก็แอมโมเนียค่ะ สารเคมีทั้งสองมีอันตรายตามระบบ จี เอช เอส อย่างไรนะคะ ให้นักเรียนลองทำดูหลังจาก หลังจากจบคลิปนี้กันไปนะคะ ครูจะเรียกตรวจนะคะ เมื่อเราเจอกันนะคะ ดังนั้นไปทำหน้านี้ให้เรียบร้อยนะคะ อันนี้ถือว่าเป็นการบ้านที่จะต้องส่งครูนะคะ เมื่อเราเจอกัน อ่ะ ต่อมาค่ะ นอกจากระบบ จี เอช เอส แล้วนะคะ ก็ยังจะมีระบบ เอ็น เอฟ พี เอ นี่คือระบบ เอ็น เอฟ พี เอ นะคะ เมื่อสักครู่ระบบ จี เอช เอส จะเป็นสี่เหลี่ยมกรอบแดง แล้วก็มีรูปใช่ไหม แต่ถ้าเป็นระบบ เอ็น เอฟ พี เอ ค่ะนักเรียน มันจะใช้สีนะคะ แทนความอันตรายในด้านต่างๆ โดยมันจะแบ่งออกเป็นสีแดงแทนความไวไฟ สีน้ำเงินแทนความเป็นอันตรายต่อสุขภาพ สีเหลืองนะคะ แทนความว่องไวในการเกิดปฏิกิริยาเคมีนะคะ แล้วก็ใส่ตัวเลข ศูนย์ถึงสี่ ลงไปนะคะ เพื่อระบุว่าอันตรายมากหรือน้อยแค่ไหน ก็ศูนย์ก็อันตรายน้อยสุด สี่ก็อันตรายมากที่สุดอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีช่องสำหรับให้ใส่อักษรหรือสัญลักษณ์ว่ามันมีความเป็นอันตรายด้านอื่นๆไหมเนี่ยค่ะ ยกตัวอย่างนี้มีคำว่า acid อยู่เงี้ยค่ะ ก็แสดงว่ากรดไฮโดรคลอริกนี้เป็นเป็นกรดสารเคมีเนี่ยเป็นกรดนั่นเองนะคะ อ่ะ นี่ก็จะมีการตรวจสอบความเข้าใจเหมือนกัน อันนี้ถือว่าเป็นการบ้านนะคะ ให้นักเรียนตรวจสอบความเข้าใจว่าสารเคมี สองอย่างนี้นะคะ ไหนมีความไวไฟ มากกว่ากัน อันนี้รู้สึกว่าครูจะมีเป็นการให้นักเรียนไปลองตอบใน Google Form นะคะ หลังจากเรียนคลิปนี้เสร็จแล้ว ถือว่าเป็นภาระงานที่นักเรียนจะต้องทำหลังจากเรียนคลิปนี้เสร็จ อันนี้ลองไปตอบง่ายๆค่ะ ว่าอันไหนอันตรายกว่ากัน ในด้านต่างๆนั่นเอง อ่ะโอเค นอกจากเราจะมีสัญลักษณ์นะคะ สองระบบด้วยกันที่นักเรียนเรียนแล้วก็คือ จี เอช เอส แล้วก็ เอ็น เอฟ พี เอ นะคะ สารเคมีอะค่ะนักเรียน เขานอกจากมีฉลากแล้ว เขายังจะมี เขาเรียกว่าเอกสารนะคะ แสดงความอันตรายนะคะ ที่ละเอียดมากขึ้น เราเรียกว่าเอกสารความปลอดภัย หรือว่า Safety Data Sheet นะคะ เอส ดี เอส นั่นเอง ก็จะมีข้อมูลเกี่ยวกับ การความปลอดภัยของสารเคมีนั้นอย่างละเอียดมากๆนะคะ เช่น สมบัติ องค์ประกอบ ความเป็นอันตรายต่างๆนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการหา ข้อมูลนะคะว่า เอ๊ะ เราจะทำยังไงนะคะ ค่ะ สำหรับวิธีการค้นหาเอกสารความปลอดภัยหรือว่า เอส ดี เอส นะคะ ก็ง่ายๆ นักเรียนก็เปิด Google ได้เลย แล้วก็พิมพ์นะคะ เช่น พิมพ์ว่า เอส ดี เอส เราอยากดูอะไรดี อ่ะ เช่นครูอยากรู้ของ ไฮโดรคลอริก นะคะ นี่บางทีมีภาษาไทยให้เราด้วย เราดูภาษาไทยก็ได้นะคะ อ่ะ ก็กดเลือกเข้าไป ก็นักเรียนก็เลือก เลือกแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่น อ่ะ อันนี้ของมหิดล เราก็เข้าไปนะคะ คลิกเข้าไปดู สมมุติว่าเราจะต้องทำแลบเกี่ยวกับ กรดไฮโดรคลอริกนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะมีว่ากรดไฮโดรคลอริกอันตรายยังไงอย่างเงี้ยค่ะ มีการใช้ยังไง เนี่ย เป็นสารกัดกร่อนนะ กัดกร่อนโลหะ กัดกร่อนผิวหนังนะ มีพิษยังไงอย่างเงี้ยค่ะ ต่อระบบหายใจ ก็จะมีเรื่องความอันตรายนะคะ มีรูปแสดงสัญลักษณ์เห็นไหม มีกัดกร่อนนะคะ แล้วก็มีระคายเคืองนะคะ อาจระคายเคืองต่อการหายใจอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีข้อมูลบอกมา วิธีการป้องกันก็ควรจะสวมถุงมือชุดนิรภัย แล้วก็อุปกรณ์ป้องกันดวงตาใบหน้านะคะ เฟสชิลด์เราใช่ไหมคะ แต่จริงๆในเคมีเขาจะใช้ goggle นะคะ เป็นแว่นตาป้องกัน แว่นตานิรภัย แล้วถ้าเกิดสมมติเราเผลอ เข้าตา เผลอกิน อ่า ถ้าเผลอกินเข้าไปก็รีบบ้วนเลยปากค่ะ แต่ว่าห้ามทำให้อาเจียน เพราะว่าจะยิ่งเผาไหม้ระบบ ย่อยอาหาร ระบบทางเดินอาหารเราได้อย่างเงี้ยค่ะ ถ้ากินเข้าไปเนาะ ถ้าเข้าตาเนี่ยค่ะ ก็ต้องล้างนานๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีวิธีการบอก อ่า นี่คือตัวอย่างนะคะ วิธีการหาข้อมูลนะคะ ของเอกสารความปลอดภัยค่ะ ค่ะ ต่อมาเราจะมาดูนะคะว่า ในการปฏิบัติการเคมีหรือทำแลบอะค่ะ เรามีข้อควรปฏิบัติอย่างไรบ้าง เริ่มจากก่อนทำ อ่า ก่อนทำแน่นอนเราต้องศึกษาขั้นตอนวิธีการต่างๆเนาะ ศึกษาข้อมูล อันนี้ไปเร็วๆ นักเรียนกลับไปอ่านเองได้นะคะ ศึกษาข้อมูลของสารเคมีเมื่อสักครู่ค่ะ เอส ดี เอส ศึกษาเทคนิควัสดุเนาะ แล้วก็แต่งกายให้เหมาะสมนะคะ สำหรับนักเรียนนักเรียนก็จะแต่งกายด้วยชุดนักเรียนอยู่แล้ว ซึ่งก็ค่อนข้างปลอดภัยอะค่ะ สวมกางเกงกระโปรงที่มันยาวแล้วก็มิดชิดนะคะ สวมรองเท้ามิดชิด ไม่ใส่รองเท้าแตะค่ะ เพราะว่าบางทีกรดหยดลงไปอาจจะแบบอันตรายได้นั่นเอง ผมยาวก็ควรรวบไม่ให้แบบไปโดนอุปกรณ์พังได้ หล่นแตกเนี่ยค่ะ หลีกเลี่ยงการใส่เครื่องประดับคอนแทคเลนส์ อันนี้ก็ใช้คำว่าหลีกเลี่ยงเนาะ ก็ต้องระมัดระวังสายทรงสายสิญจน์อะไรเงี้ยค่ะ อ่า อันนี้คือก่อนทำนะคะ มาดูขณะทำค่ะ ขณะทำเนี่ยนักเรียนก็อ่านรายละเอียดว่านักเรียนจะต้องป้องกันตัวเองยังไงค่ะ บางทีบางแลบมันไม่ได้จำเป็นต้องป้องกันขนาดนี้ ก็ต้องดูว่าสารเคมีที่เราใช้เป็นยังไงค่ะ ถ้าเกิดอันตรายมากอย่างเงี้ยค่ะ เช่นก็ต้องสวมแว่นตานิรภัยนะคะ อันนี้เรียกว่าแว่นตานิรภัยนะคะ สวมเสื้อคลุมปฏิบัติการติดกระดุมทุกเม็ดนะคะ อย่าให้ปล่อยลุ่ยร่าย เดี๋ยวมันจะไปกระแทกเครื่องแก้วนะคะ แตกได้ เครื่องแก้วก็คือพวกบีเกอร์อะไรเงี้ยค่ะ แตก สวมถุงมือนะคะ ถ้าเกิดเป็นสารกัดกร่อนหรือเป็นสารอันตราย สวมผ้าปิดปากด้วย ตอนนี้เราใส่ผ้าปิดปากกันจนชินแล้วเนาะ เมื่อต้องใช้สารเคมีที่มันมีไอระเหยนะคะ แล้วก็อาจจะต้องใช้ตู้ดูดควันหรือตู้ฮูด ซึ่งอันนี้ยังไม่มีนะคะ เคยมีแต่ว่าเอาออกไปแล้วนะคะ มันพังไปนะคะ แล้วก็เราต้องทำปฏิบัติการที่อากาศถ่ายเทสะดวกนะคะ เราก็จะปิดแอร์แล้วก็เปิดหน้าต่าง เพราะว่าบางทีพอเกิดควันเนี่ยค่ะ อันตรายมากถ้าเราสูดดมเข้าไปค่ะ อ่า นี่คือตัวอย่างเนาะ การแต่งกายถ้าเกิดต้องใช้สารกัดกร่อนสารอันตราย แล้วก็สารที่มีไอระเหยขึ้นมานะคะ อ่า แล้วก็ห้ามรับประทานอาหารและเครื่องดื่มโดยเด็ดขาดนะคะ บางทีน้ำเปล่าเขายังไม่ให้เอาเข้าห้องแลบเวลาทำแบบทำที่ทำแลบที่มันอันตรายเลยนะนักเรียน เพราะว่าบางทีเราอาจจะแบบเผลอไปกิน บางทีครูเคยมีเพื่อนเนี่ยที่เผลอแบบเอาใส่น้ำยาล้างจานเนี่ยค่ะ จะเอาไปล้างเครื่องแก้ว ใส่ขวดน้ำมา เพื่อนเผลอเกือบเผลอกินนึกว่าแบบเป็นน้ำดื่มที่กินได้อะค่ะ อันนี้ห้ามเนาะ ห้ามทำกิจกรรมอื่นๆที่ไม่เกี่ยวข้องเลยนะคะ อันนี้คือเราต้องทำแลบแบบจริงจังนะคะ แล้วก็ไม่ควรทำการทดลองนะคะ เพียงลำพัง อ่ะ คุณมีรูปที่นี่นะ อยู่ไหนนะ อ่ะ อันนี้คือ no food or drink นะคะ นี่ ห้ามทำแลบทำคนเดียว ควรจะแบบเนี่ย มีเพื่อนทำด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดอุบัติเหตุเป็นไงนักเรียน เราต้องแบบ เราจะช่วยไม่ได้นะ ถ้าเกิดสมมติแอบมาทำอยู่คนเดียวนะคะ เป็นลมขึ้นไปทำยังไงนะคะ แล้วก็ไม่ควรที่จะ ไม่ควรไม่เล่นนะคะ อุ๊ย อ่ะเลย ไม่เล่นและไม่รบกวนผู้อื่นนะคะ ในขณะทำปฏิบัติการค่ะ ต่อมานะคะ ปฏิบัติตามขั้นตอนและวิธีการอย่างเคร่งครัด ไม่ทำการทดลองอื่นๆที่ไม่ได้รับมอบหมายนะคะ แล้วก็ไม่เคลื่อนย้ายสารเคมี เครื่องมืออุปกรณ์ส่วนกลางอื่นๆค่ะ นอกจากได้รับอนุญาตจากครูผู้สอนเท่านั้นนะคะ ไม่ปล่อยให้อุปกรณ์ให้ความร้อน อ่ะ อุ้ย เลื่อน ขอโทษค่ะ เช่นตะเกียงแอลกอฮอล์ อันนี้ตะเกียงแอลกอฮอล์นะคะ หรือว่าฮอตเพลทนะคะ ทำงานโดยที่ไม่มีคนดูแล เพราะว่ามันอาจจะเกิดการลุกไหม้นะคะ ได้ แล้วถ้าเกิดสมมติทำงานเสร็จก็ต้องรีบดับตะเกียงแอลกอฮอล์ แล้วก็ปิดเครื่องถอดปลั๊กนะคะ ปล่อยให้เย็นแล้วค่อยเก็บ ระวังฮอตเพลทมันจะมีสายใช่ไหมคะ อย่าให้สายไฟนะคะ มันพาดอยู่บนอุปกรณ์นั่นเอง ข้อปฏิบัติในการใช้สารเคมีนะคะ อ่านชื่อให้แน่ใจนะคะ ว่าใช้สารเคมีอันนี้จริง บางทีบางคนเนี่ยทำการทดลองผิดนะคะ เคลื่อนย้ายหรือแบ่งเนี่ยต้องทำด้วยความระมัดระวังนะคะ โดยเฉพาะถ้าเกิดมันเป็นสารอันตรายก็ต้องใช้อุปกรณ์ที่เลือกใช้ที่อุปกรณ์ที่สะอาดนะคะ แล้วก็ปลอดภัยนะคะ ควรจะเทนะคะ สารเนี่ยให้ตรงข้าม คือถ้าเป็นของเหลวอย่างเงี้ยค่ะ ยกตัวอย่าง นักเรียนเห็นตรงนี้ไหมคะ นี่คืออะไรเอ่ย นี่คือฉลากของขวดนี้นะคะ ใช่หรือเปล่า อ่ะ ทำฉลาก เวลาเทเราต้องพยายามเทให้มันอยู่ตรงข้าม เพราะว่าถ้าสมมตินักเรียนยกขวดนี้ขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ มันจะมีของเหลวติดอยู่ตรงนี้ใช่ไหม มันอาจจะไหลลงมาอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดฉลากอยู่ตรงบริเวณนี้ ฉลากก็อาจจะเกิดการอะไรอะ เฉอะแฉะเปื้อน หรือว่าฉีกขาดได้ง่ายนั่นเองนะคะ เราก็จะอ่านไม่ ไม่ออกอีกว่าต่อไปนี้เราจะต้องใช้สารเคมีอะไรนะคะ อ่านไม่ได้หลังจากทำอันนี้ไปแล้วเงี้ยค่ะ เวลาทำปฏิบัติการนะคะ ต้องหันปากหลอดนะคะ เนี่ยปากหลอดตรงนี้นะคะ ออกจากตัวเองแล้วก็ผู้อื่นเสมอนะคะ ไม่ใช่ทำไปทำมาอย่างสารเนี้ยค่ะ มันจะเกิดการกระเด็นเกิดควันได้นะคะ แล้วถ้าเกิดสมมติจำเป็นที่ต้องทดสอบกลิ่นนะคะ นักเรียนต้องใช้การโบก เอามือโบกนะคะ เอากลิ่นเข้านะคะ ใช้โบกมือโบกนะคะ ไม่แบบสูดดมโดยตรง ไม่งั้นก็จะทำลายเยื่อบุจมูกได้นั่นเอง แล้วก็ห้ามชิมหรือสูดดมสารเคมีโดยตรงค่ะ การเจือจางกรดข้อนี้เน้นมากนะคะ ข้อนี้เน้นมาก นักเรียนจะต้องมีความรู้เรื่องนี้คือ ถ้าเราต้องเจือจางกรดเนี่ย เช่นเนี่ยค่ะ กรดซัลฟูริกแอซิดเนี่ยค่ะ นักเรียนห้ามเทน้ำลงกรดโดยเด็ดขาด ห้ามเทน้ำลงกรดนะคะ ให้เทกรดลงน้ำ วิธีการจำก็คือนักเรียนลองดูรูปนี้สิคะ เมื่อเราเทกรดลงไปเล็กน้อย นักเรียนดูมันมีควันเกิดขึ้นใช่ไหมคะ แสดงว่ามันมีการถ่ายเทความร้อนเกิดขึ้น แม้กระทั่งเราหยดกรดไปนิดเดียว เราหยดสารอันตรายลงไปในน้ำ ซึ่งแบบว่าไม่อันตรายค่ะ ยังเกิดควันขนาดนี้ คือเกิดปฏิกิริยาแบบรวดเร็วมาก แล้วถ้าเกิดสมมตินักเรียนเอากรดมา แล้วนักเรียนเอาน้ำหยดลงไป มันจะเกิดปฏิกิริยาอย่างรุนแรง เพราะว่าสารอันตรายมันเยอะถูกไหม แล้วเราหยดน้ำไปทีละหยด มันจะเกิดปฏิกิริยารุนแรงปุ๊บ มันอาจจะเกิดการระเบิดหรือเกิดอะไรได้เลยนะคะ ดังนั้นเราเอาสารที่อันตรายอะใส่ทีละนิดทีละนิดนะคะ ต้องเทกดลงน้ำนะ ครูย้ำนะคะ ต่อมาเราจะไม่เทสารเคมีที่เหลือใช้อะค่ะ กลับเข้าขวดเด็ดขาดนะคะ เพราะว่ามันจะปนเปื้อนแล้วนั่นเอง แล้วก็ถ้ามีการหกก็เช็ดให้สะอาดให้เรียบร้อย ทิ้งในที่ที่ครูกำหนดนะคะ แต่ถ้าหกปริมาณมากก็ต้องแจ้งครูนะคะ ก็ต้องระมัดระวังอย่าทำให้หกขนาดนั้นนั่นเอง อ่ะ อันนี้คือขณะทำนะคะ มาดูหลังทำค่ะ หลังทำปฏิบัติการนะคะ เราจะต้องทำความสะอาดเครื่องแก้วนะคะ แล้วก็วางเก็บให้เรียบร้อย ทำความสะอาดโต๊ะ คือบางคนทำ ทำการทดลองไว้แล้วเนี่ยค่ะ มีสารเคมีเนี่ยติดอยู่ที่โต๊ะ แล้วไม่ยอมทำความสะอาด พอออกไปปุ๊บมันมีเพื่อนมาใช้ต่อ เพื่อนเอามือทาบเนี้ยค่ะ เกิดการคัน แสบคัน ผุพอง เพราะว่ามันเป็นกรดเนี้ย อืม ก็ต้องไปห้องพยาบาลเลย ดังนั้นอันนี้ต้องระมัดระวังทำให้สะอาดนะคะ นึกถึงเราถ้าเกิดเราต้องไปทำแลบต่อกับคนที่เขาไม่ยอมทำความสะอาดเนี่ย เราก็อันตรายถูกไหม ดังนั้นต้องรักษาความสะอาดนะคะ แล้วก็ก่อนออกจากห้องก็ถอดอุปกรณ์ป้องกันอันตรายออกซะนะคะ ไม่ต้องไปใส่ต่อนะคะ อ่า ต่อมาเมื่อทำแลบเสร็จค่ะ ขอโทษค่ะ การกำจัดสารเคมีนะคะ ก็คือถ้ามันเหลือ ส่วนใหญ่แล้วครูมักจะคำนวณให้มันพอใช้แบบไม่ได้เหลือเยอะเกินมากเงี้ยค่ะ แต่บางทีเนี่ยนักเรียนมักจะแบบเผื่อเหลือเผื่อขาด จนครูต้องทำมันหมดก็ต้องทำเหลือ เหลือบางทีมันก็อันตราย คราวนี้วิธีกำจัดสารเคมีนะคะ ถ้ามันไม่อันตรายมาก เป็นของเหลวไม่อันตรายมากที่ละลายน้ำได้ พี เอช เป็นกลางนะคะ ปริมาณไม่เกินหนึ่งลิตรก็เทลงอ่างน้ำ แล้วก็เปิดน้ำตามมากๆได้ นักเรียนจะสังเกตว่าเราจะมีอ่างน้ำนะคะ อยู่ข้างๆห้องแลบเสมอ อยู่ในห้องแลบเสมอนะคะ เพราะว่าเราต้องรีบล้าง ล้างแล้วก็ให้มันไหลออก อันนี้ไม่ต้องแบบกลัวงกน้ำนะคะ นักเรียนเปิดน้ำตามเยอะๆเลย เพราะว่าไม่งั้นจะเป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อมได้ อันนี้คือขนาดเป็นของเหลวที่ไม่อันตรายนะ แต่ถ้าเป็นของเหลวที่มันอันตรายบ้างนะคะ แล้วก็เข้มข้นเนี่ยค่ะ ก็ไม่ควรจะทิ้งทันที เราจะต้องเป็นไงคะ เจือจางก่อน โดยการอาจจะแบบทำให้เป็นกลางก่อน อาจจะใส่น้ำลงไปให้เยอะๆก่อน คือเจือจางความเข้มข้นก่อน แล้วก็ค่อยเทลง เทลงอ่าง แล้วก็ค่อยเปิดน้ำตามเยอะๆนะคะ หรือไม่ถ้าเกิดมันปริมาณมากๆเลย ก็ต้องทำให้เป็นกลางก่อน อันนี้คือของเหลวนะ ต่อมาของแข็งค่ะ ถ้าไม่อันตรายมากก็ใส่ในภาชนะที่ปิดมิดชิดนะคะ แล้วก็ติดฉลากเตือนไว้ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ครูก็จะบอกว่าให้ทิ้งที่ไหนนั่นเอง แต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยเหลือทิ้งนะอันนี้ ส่วนสารที่ไวไฟ โอ้ ตัวทำละลายที่ไม่ละลายน้ำ เป็นโลหะ เป็นพิษอะไรเงี้ยค่ะ ห้ามทิ้งโดยเด็ดขาดนะคะ ให้ทิ้งลงในภาชนะที่ครูแบบจัดเตรียมไว้ให้เท่านั้นนั่นเองนะคะ อ่า โอเค ต่อมาครูจะให้นักเรียนนะคะ ทำแบบฝึกหัด หนึ่งจุดหนึ่ง นะคะ ให้เสร็จ จะมีเนี่ยหนึ่งข้อใช่ไหมสองข้อ โอเค มีสามข้อนะคะ ให้นักเรียนนะคะ เขียนลงในชีทให้เสร็จนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะทำการตรวจนะคะ เมื่อเราเจอกันในเดือนกรกฎาคมนะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบหัวข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง นะคะ ความปลอดภัยในการทำงานกับสารเคมีเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ